เลยนะ
ก็เริ่มแรกสบายๆจนมากระทั่งมาเป็น center นี่แหละ
โอเค คุกกี้เออเอางี้งั้นเล่าวันประกาศเซมคุกกี้ให้ฟังหน่อยวันนั้นเป็นไงบ้าง
เย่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 
ในในมุมของโมบายวันนั้นเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างเงี้ย
อันนั้นนะ อืม
ฝากทวนคำถามทีหนึ่งด้วยครับวันวันประกาศเซม
วันแรกที่ วันแรกที่หนู ประกาศเซมบัตสึซิงเกิลที่สองแล้วก็ประกาศ center ครั้งแรก คือตอนนั้นก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็น stage อำลาพี่คิดแคทตอนจบการศึกษา ก็ไม่คิดว่า จะมีการประกาศอะไรเกิดขึ้น เขาก็คือวงเราอะ ยังไม่ชอบบอกอะไรเลย <laughs> ไม่ชอบบอกอะไรทั้งนั้น <laughs> คือกะจะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ
ก็แบบ เขาก็จะไม่ได้บอกอะไรเราเลย แล้วก็เพิ่งรู้ว่า เอ้ยเริ่มมี วี ที อาร์ ปึ้งเลย
อืม
อยู่ดีๆเต้นเสร็จให้นั่งลงดู วี ที อาร์ ปุ๊บ
อืม
อะไรอย่างงี้เราก็เอาตั้งแต่เขาไล่มาทีละคนเลย
อืม
อืมเขาก็ไล่ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็มั่นใจส่วนหนึ่งว่าเราจะติด อืม
อืม
แล้วเราอะชอบคิดมาตลอดว่า เฮ้ยเราไม่ติดคนสุดท้ายอาจจะเป็นเรา นั่นก็คือตำแหน่ง
อืม
center
อืมอืม
<laughs> คิดแบบนั้นแบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็เหมือนจะมีครั้งหนึ่งเขาก็จะเขียนว่าเซมบัตสึครั้งแรกที่แบบไม่เคยติดเลย
อ่าอ่าอ่า
อ่ะเริ่มแรกพี่ปูเป้มาก่อนอันดับแรกโอ้พี่เป้ติดหนูติดแน่นอนหนูอยู่กับเขาตลอดจะไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า อ่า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 
คนที่สองพี่ลีนาอ่าแน่อยู่แล้วเขามาจากญี่ปุ่นนะ
อ่า
ทีนี้เซมแถวน่ะ <laughs> อ้าวชิบหายแล้วไม่มีเรา
ไปแล้วอะไรเงี้ยเออเออ
ไปแล้ว อย่างเงี้ย เขาไปกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่ะก็มีรูปแบบเดิมเดิมเดิมมาอ่ะเซมแถวหน้าก็จะพี่เชอร์ปึ้ง พี่แจ๊ดปึ้งพี่ไข่มุกปึ้
อ่า อ่า
ง
อ่า
แล้วจนกระทั่ง พี่สิกออกมา
อืม
ปุ๊บหนูแบบเฮ้ย เขาเมื่อก่อนเขาเป็น center ครั้งที่สองเขาก็ต้องน่าจะได้ใช่ไหมเพราะว่า center มันก็จะแบบไม่ค่อยเปลี่ยนเยอะ ไม่ค่อยเปลี่ยนคน
อืม อืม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 
เราก็แบบมาถึงตำแหน่ง center ก็งงมากว่าเฮ้ยใครวะอะไรอย่างเงี้ย ใครจะติดอะไรอย่างงี้
อืม
จนกระทั่งก็เป็นชื่อตัวเอง
อื
<laughs> ก็ตกใจอ่ะ <laughs> คือตอนนั้นก็ดีใจนะแบบก็เริ่มแรกก็อย่างที่หนูบอกว่าหนูไม่รู้ว่าเดินสายคืออะไร
ม อืมอืมอืม อืมอืมอืม
หนูก็ดีใจของหนูเฮ้ยได้เป็น
อ่าอ่า
center แล้วเย้เย้เย้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ เอาละก็เริ่มไม่คิดอะไรคิดว่าต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็คิดว่า เราก็ ถึงจะเต้นไม่เก่งอะไรร้องไม่เก่งเราก็แบบใช้ feeling ใช้ท่าทางหน้าการแสดงอะไรของเราแบบดึงดูดให้เขามาสนใจพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
ก็คิดว่าแบบพอได้อยู่
อืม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 
จนกระทั่งแบบ ไปไปมามาเริ่มไปดูในทวิตเตอร์
อืม
อืมแล้วเขาก็แบบมีเริ่ม